เนี่ยกูตายกู ได้8 โลพุ่นเด้อนี่ ตักประมาณ15 นาที ถึงอยู่บ่ เอา เอาจุ่มน้ำล้างออกก่อนล้างเศษขยะมันออกกัน ยังค่อยเปิด ก็ไข่ผำด้วยครับเนี่ย เวลาตัก ตัก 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 ตักไปแล้วก็ เอาหดน้ำให้มันไหลลงไปในผ้าครับ ลงไปในผ้า ล้างลงไปในผ้าเพราะว่ามันจะมีขี้เหงื่อ มีเศษตะกอนอยู่แล้ว มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง ลงไปในผ้าครับนี่ผ้า ครับมันจะได้โอ้หนักเลยเด้อนี่ เอาขึ้นบนผ้าสิขาดซะบ่นี่ นี่ครับวิธีการเฮ็ดเข้าไปก่อนแล้วก็ ถ้าตักบ่เป็นนี่ขี้เหงื่อมันสิเข้าเต็มไปอยู่ในหันมันสิกินบ่ได้
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ฮะภาษาไทยเนี่ยเหรอ
ภาษาไทยเรียกว่า อะไร
ไข่ผำนี่ละ
อ๋อ มันสิราดอันนี้เข้าไปบ่
ราดลงไปในถุงครับ ราดตะแคงลงไป พวกขี้เหงื่อพวกเศษไม้เศษหยังมันก็สิ โอ้แล้วคนตักไปหม่ำใจหนึ่งหันป๊าดสิได้เต็มคู่ไว้เถอะบัดสิวะ ว่าอยู่ว่ะ โอ้เอาคนมาตักไข่ผำคักเถอะเด้อ นี่มึงส่งนะ ครับพอตักแล้วก็ล้างลงข้างล่าง ตอนนี้ตักได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป เทขึ้นไปเทให้ดู เนี่ยกูตายกู ได้8 โลพุ่นเด้อนี่ ตักประมาณ15 นาที ถึงอยู่บ่ เอา เอาจุ่มน้ำล้างออกก่อนล้างเศษขยะมันออกกัน ยังค่อยเปิด เขาก็จะล้างพวกนี้ออกก่อนครับเวลา ล้างพวก นี้ออกไป เทน้ำตัวนั้นออกทีละ เทน้ำถังหน่อยเด้อ มันก็จะล้างตรงนี้ออกเพื่อบ่ให้ขี้เหงื่อมันเข้าไปในหัน ให้เศษผักเศษหยังเศษหยังเข้าไป มันจะล้าง เห็นไหมมันมีเศษไม้เศษหยังเยอะแยะ เราก็ล้างผ้าออกก่อนข้างนอกมันต้องพ้นมันอยู่ข้างนอกนะ พวกเศษพวกนี้มันจะอยู่ข้างนอก ต้องล้างออกก่อน เพื่อให้มันสะอาด ล้างเศษข้างนอกให้มันสะอาดก่อน นี่ครับ แล้วก็จะเปิดตูดออกแล้วก็จะเห็นไข่ผำที่สวย นะ ถอดหมวกนำบ่
ก็เห็นหน้า
เออ ตกหัวล้านเด้ หัวล้านเด้ อันนี้จักกิโลล่ะ เอ้า ถัง ถัง มาเปิดออกไปใกล้พี่ เอามาพี่ เปิดตูดทีนี้ เอาเปิด เปิดตูดก่อนสิได้ไข่ผำแบบบริสุทธิ์ ไม่มีเศษนะฮะ เอาน้ำล้างๆ ล้าง มันย่านเศษไม้เศษนั่นนี่นะครับ มีครั้งเดียว เออ ถังสี โอ้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ไข่ผำอย่างสวย โอ้ เราค่อยก็เท ตักเทใส่เลยนี่ ว่าจะแม่นบ่จังหวะ
ต้องมาล้างอีกกัน
ต้องล้างให้มันสะอาดครับ
ไข่ปลาคาเวียร์ ไข่ปลาคาเวียร์
เห็นบ่ งามบ่ กินเหมือนบ่นี่ ฮะ ถังสีหนึ่ง อันนี้เก็บแล้วครับ เราก็เก็บ เราทำความสะอาดเครื่องมือให้เรียบร้อย อย่ามันเน่า แล้วก็ตากครับ ตากไว้ได้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีอะไรก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนไข่ผำ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าเราจะเอาไข่ผำไทยทำอะไรกินนะครับ อร่อยหรือเปล่า แล้วก็เราจะไปชิมที่ครัวมะโด่งครับ ครัวมะโด่ง โอเค
ไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ